เอาละครับสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator 19 นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมพาทุกคนมาดูนะครับผมนะเจ้า SK 200 นะครับผมคันนี้นะฮะก็เป็นงานที่ Modify นะครับผมนะฮะตกแต่งเพิ่มขึ้นมานะครับผมก็จะมีกระจกด้านหน้าหน้าซ่านะครับผมนั่นเองเนาะ นะฮะแล้วก็สติกเกอร์ตรงกระจกนะครับผมรูปปีศาจคาบุกินั่นเองนะครับผมนี่นะฮะ ออกแนวญี่ปุ่นยากุซ่านะครับผม ครับผมคันนี้ก็เป็น SK 200เนี่ยผมแล้วก็มีเพิ่มตุ๊กตามิชลินนะครับผมนะฮะ ด้านข้างนะครับซ้ายขวาเลยนะท่านผู้ชมนะครับนี่นะฮะแล้วก็สติกเกอร์อาริยะนะครับผมด้านหลังนะฮะพร้อมกับไฟกระพริบนะครับผมนะฮะนี่ก็เป็นรถที่เขาแจกนะครับผมเอามาโมนะครับผมนะเพิ่มระบบเข้าไปนะฮะแต่นะฮะประมาณนี้ทุกคนนะฮะโอเคนะผมแล้วเราก็มากับเทรลเลอร์ของช่างปุ้มนะครับผมนะนี่เลยนะครับผมนะฮะ ก็วันนี้ยืมนะ รถอู่ช่างปุ้มนะฮะมาแบกนะครับผมแบ็คโฮคันนี้ไปนะฮะนะครับผมคันนี้ก็ออกแบบมาไว้บรรทุกได้ทั้งรถเกี่ยวแล้วก็รถแมคโครนะครับผมนะนี่นะครับผมของช่างปุ้มนั่นเองเนาะนี่นะครับผม ก็มาในโทนสีเดียวกันเลยนะฮะคล้ายๆกันเลยนะฮะ <laughs> เป็นสีมิ้นท์นะครับผมนะฮะกับเขียวนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวเราจะย้ายรถไปที่หน้างานกันเลยนะครับผมนะฮะนี่ เดี๋ยวเราจะไปกันเลยครับ เดี๋ยวโชว์ลีลาการขึ้นรถนะครับผมนะฮะ
Okay.
ไปกันเลยไปกันเลย คันนี้ก็มีบันไดนะคนนะฮะเราก็ขึ้น ผ่านบันไดได้เลยนะฮะ ต้องเอา งวงนะครับผมนะ <laughs> ช่วยด้วยนะครับผมนะฮะเขาเรียก ใช้ในการประคองครับเพราะบันไดนี่ ดูทรงแล้วน่าจะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับผมแมคโครนี่มันจะหนักนะทุกคนนะ นะฮะประมาณนั้นนะฮะทุกคน <laughs> คิดว่านะ เอ๊ แผนกล้องดีๆก่อน สวยงามครับ แท็กคันนี้นี่จะดูสมจริงมากทุกคนนะเพราะมันมี ฐานรับ roller นะครับผมนะฮะ ก็ตรง roller นี่มันจะหมุนด้วยนะ นี่ทำให้ดูแบบว่าสมจริงมากเลยนะครับผมดูใกล้นะฮะนี่เป็นไงเป็นไง ไม่แน่ใจว่ารถจริงๆนี่เขาจะถอยขึ้นหรือว่าเดินหน้าทุกคนนะฮะแต่ผมนี่อาศัยเดินหน้าเลยนะ ดูว่ามันอยู่กลางรถหรือเปล่า ไม่น่าจะกลางเท่าไหร่ฮะถอยนิดนึง ก็อาศัยมุมกล้องช่วยนะ <laughs> โอเคครับผมประมาณนี้ประมาณนี้ นี่สวยงามครับผม เดี๋ยวเราจะย้ายไปขุดดินเนี่ยผมหน้างานเราก็คือ ลอกคลองนะครับผมนะฮะนี่เลยนะ จึ๊กครับผมสวยงามครับผมนี่นะฮะ โอเค ดับเครื่อง เดี๋ยวเราย้ายรถกันไปเลยนะครับผมนะฮะนี่ขึ้นรถเทรลเลอร์กันเลยนะ เรียบร้อยครับผม แม่เหมือนล้อมันจะติดเทรลเลอร์ทุกคนนะฮะ รถนี่หนักมากเลยนะ โอ้โห ต้องไปแก้โช้คใหม่นะทุกคนนะฮะ โช้คของเทรลเลอร์นะมันยุบลงเยอะมากทุกคน นี่สวยงามครับ S700 นี่ เป็นรถที่โอ้โห เอามาทำเทรลเลอร์เยอะมากเลยทุกคนนะฮะผมไม่แน่ใจว่า เป็นที่อะไรแท่นมันเตี้ยหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะฮะ ว่าน่าจะแท่นเตี้ยหรือเปล่านะอาจจะมีส่วนนะทุกคน เพราะว่าถ้าเป็น รุ่นอื่นนะครับแท่นมันจะสูงเนาะเหมาะกับเป็นรถดัมมากกว่ามั้งนะฮะอันนี้ใครที่มีข้อมูลก็ คอมเมนต์ให้หน่อยนะไม่ค่อยทราบเท่าไหร่ครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเรามา ลอกคลองตรงนี้นะฮะ ให้มันลึกขึ้นนะ เดี๋ยวเราหาที่จอด ข้างทางก่อนนะฮะทุกคน โอเคครับผม มาได้ลงเลย ดับเครื่องครับ เดี๋ยวเราเอารถ ลงนะครับผม ระวังตกเทรลเลอร์นะทุกคนนะฮะ หงายเลยนะฮะ โอ้ย ขึ้นมาไม่ค่อยตรงเลยทุกคนนะ โอ้แบบนี้เสียงมากเลยนะฮะ ก็เห็นหลายคลิปนะที่มันตกนะครับผมนะ ใน รถจริงเลยนะ <laughs> อันตรายมากเลยนะครับทุกคน ไล่ลงมาแล้วฮะปลอดภัยนะครับผมนะ เราต้องหมุนให้มันอยู่เป็นด้านหน้าฮะเดี๋ยวมันจะขับลำบากนะทุกคน นี่นะฮะ ตัวนี้ก็เวลาทำงานนี่ไฟก็จะกระพริบนะทุกคนนะนี่เนี่ยผมซ้ายขวาซ้ายขวาเลย โอเค เราเข้าไปข้างในกันก่อนนะฮะ ก็เป็นงานขุดนะครับผมโคกหนองนานั่นเองทุกคนนะฮะนี่เลยนะ ก็ ข้างหน้านี่เลยนะครับผม นี่เราก็ยังอยู่กับแมปถ่ายของมะตูมภูริเดชนะครับผมนะฮะ เช่นเคยนะครับผม นี่เรามาขุดคลองไส้ไก่นะครับผมนะฮะนี่ เพื่อที่จะ ทำเป็นโคกหนองนาเนาะนะฮะเกษตรพอเพียงนั่นเองนะทุกคนนะ เราขุดถอยมาด้านหลังนี่เลยนะผมนะ นี่ แล้วก็ กองดินไว้ ข้างๆนะครับผมนะฮะ ไว้ปลูกผักได้เลยนะฮะ โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวลอกถอยหลังไปเลยนะครับผมนะฮะนี่นะครับผม เดี๋ยวเรามาโชว์ลีลาการขุดเลยนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะทุกคนนะ นี่ก็ปั้นคันนานะครับ ก็จะยากหน่อยนะทุกคนนะ เจ้าของที่ก็บอกว่าจะมาปลูกผักนะคุณนะด้านข้างก็ มีกล้วยนะปลูกกล้วยไปแล้วเนี่ยผมนะนี่กล้วยสุกเต็มเลยนะผมนะ <laughs> ก็เราจะขุดแล้วก็ถอยหลังเนี่ยผมนะฮะ อย่าไปโดน ต้นกล้วยเขาแล้วกันนะฮะเจ้าของที่บอกว่าอย่าไป <laughs> ขุดกล้วยออกแล้วกันเนาะ <laughs> นี่ครับผม ก็ใครที่เข้ามาใหม่นะฮะยังไม่กดติดตามช่องน้าป๊อปนะฝากกดติดตามด้วยนะครับผมใครที่ชื่นชอบมอดแบบไทยๆนะครับผมนะฮะ ก็กด ไลค์เป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะ ก็อยากชมแบบไหนนะครับผมนะคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผมนะฮะ ถ้ามี เวลาก็จะจัดให้นะครับผมนะฮะ เย้ย <laughs> เด้งเลยทุกคน ทั้งลำให้ลงก่อนตรงก่อนนะฮะ ปรับมุมกล้องนิดนึงทุกคนนะรู้สึกว่ามุมนี้ไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่นะฮะ สัก30นะทุกคนนะฮะ นี่ นี่เราก็ชมนะฮะเหมือนเด็กๆนะฮะนั่งดูรถขุดนะครับผม <laughs> ตอนนี้ยังไม่มีรถจริงขับนะฮะก็เล่นในเกมไปก่อนนะฮะ ฝึกในเกมก็ ทำให้คล่องได้ทุกคนนะเพราะว่า ตอนนี้ผมปรับปุ่มนะฮะ ให้แบบว่าเหมือนรถจริงเลยนะผมนะ แต่ว่าใช้จอยเนาะในการขับนะฮะ ยังไม่มีเงินซื้อ จอยคันโยกนะครับผมนะฮะ ถ้ามีจอยคันโยกนี่ก็จะเป็นการฝึกจริงๆไปเลยนะทุกคนนะฮะ เดี๋ยวเราพาไปดูมุมมองด้านในนะคนขับเนาะว่ามันจะ เวลาขุดนี่จะสมจริงขนาดไหนทุกคนนะประมาณนี้นะครับผม ก็ถือว่าใช้ได้นะทุกคนนะ ใกล้เคียงนะฮะ ใกล้เคียงรถจริงเลยครับผม สังเกตว่าคันโยกนี่จะ โยกตามรถจริงเลยนะคุณนะฮะ นี่นะครับผม control ด้านซ้ายนี่หมุนนะครับผมหมุนซ้ายเนาะ นะฮะ control ด้านขวากดลงนะครับผมก็เป็นการ วางบูมนะครับผมนะฮะแล้วก็ control ขวาโยกซ้ายนะครับผมนะฮะ ก็เป็นการตักนะ แล้วก็ control ซ้ายโยกขวาก็หมุนไปทางขวานะครับผมนะหมุนเอวเนาะ ประมาณนี้นะครับผมนะนี่นะฮะเฮ้ ถอยไปเรื่อยๆนะครับผมนะฮะนี่น้ำเริ่มไหลมาแล้วนะทุกคนนะ ก็ขุดไปน้ำก็ไหลไปนะทุกคนนะฮะ <laughs> นี่ก็เริ่มจะคล่องแล้วทุกคนนะ เริ่มจะสมจริงแล้วนะฮะ <laughs> ช่วงนี้ก็หน้าแล้งนะครับผมนะฮะก็ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มมีการขุดนะครับผมนะฮะ ขุดดินไปขายนะครับผมนะฮะแถวบ้านเนาะถ้าเป็นแถวบ้านผมนะฮะ ก็ถ้ามีโครงการนะครับขุด สระน้ำก็นะฮะก็จะขุดนะครับผมไปเอาดินไปถมนะฮะถมที่ต่างๆเนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้ เฮ้ยโดนต้นกล้วยจะแล้วลูกพี่ โดนลากกล้วยในโยกเลยทุกคนนะ <laughs> อะไรจะขนาดนั้น นี่ ก็แบบนี้ก็ หลากหลายมากนะหน้างานครับผมนะฮะ ก็มีทั้งเกี่ยวข้าวมีทั้งขุดดินเนี่ยผมนะฮะ ใครที่สนใจก็ติดต่อที่ มะตูมเลยนะครับผมนะ ก็ใครที่ไม่รู้จัก เฟซส่วนตัวนะครับทักมาหาผมได้เนี่ยผมจะส่งลิงก์เฟซให้นะครับผมนะแต่ว่าผมไม่ได้แปะใต้คลิปเนาะ นะฮะ คอมเมนต์ถามได้เลยนะครับผมนะฮะหรือจะทักข้อความไปได้เลยนะครับผมนะ ส่วนใครที่สนใจ mod นะครับผมรถเกี่ยวนะฮะแล้วก็รถต่างๆ modify นะครับผมนะฮะ ช่วงนี้ก็ ทักทายกันมาได้นะครับผมนะรับ modify นะครับผมแล้วก็ตกแต่งเพิ่มอะไรนะฮะ ก็ราคาก็จะเบาหน่อยนะ ถ้าเป็นการโมเนาะนะฮะ สำหรับน้องๆที่ อยากมีรถเป็นของตัวเองนะครับผมนะฮะในสไตล์ของตัวเองนะฮะ ก็สามารถ request คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมนะฮะว่า ต้องการแบบไหนงบเท่าไหร่นะครับผมนะฮะ ก็จะจัดให้ตามงบตามแบบเลยนะ ฮะก็ผลงานก็มีอยู่นะครับผมนะฮะ ในเพจนะครับผมนะ เข้าไปชมผลงานได้เลยนะครับแล้วก็ ไปที่หน้าแรกของ YouTube นะครับผมนะฮะแล้วก็เลื่อนดูตรงวิดีโอได้นะฮะแล้วก็ สามารถกดค้นหาได้เลยนะครับผมเนาะ ว่าอยากชมรถไหนนะครับผมนะฮะ ประมาณนี้นะทุกคน อุ้ยวันนี้ตักยากนะเด้งนะครับผมนะ ถอยไปเรื่อยทุกคนนะฮะนี่ เหมือนเราจะชิดต้นกล้วยกันไปทุกคนนะฮะ <laughs> เอาใหม่ตั้งลำใหม่นะครับชิดต้นกล้วยกันไป นี่ครับผมเดี๋ยวเราดูมองด้านนอกดีกว่าเนาะ ได้เห็นตัวรถนะครับผมความสวยงามนะฮะนี่ วันนี้ก็ ทีมงานรถดั้มยังไม่มานะครับผมเพราะว่า เราแค่ลอกคลองตรงนี้นะครับแล้วก็ดินก็ไม่ได้เอาออกนะครับผมดินก็จะปั้นเป็นคันนะ ปั้นเป็นคันนะครับผมนะ ฮะก็เลยไม่ได้ใช้รถดั้มนะฮะ นี่ไปเรื่อยๆครับผมนะฮะนั่งดูเพลินไปเลยนะฮะ <laughs> กับเจ้า โคเบโคนะครับผมนะ SK 200 คันนี้นะครับผมนะฮะนี่ อันนี้เขาเรียกว่าคลองใส้ไก่นะครับผมนะด้านข้างของ โคกหนองนานะครับผมนะฮะ ก็จะเป็นแหล่งน้ำตื้นนะครับผมนะฮะ ไว้รอบบ่อเนาะ ก็จะมีบ่อหลักอยู่ตรงกลางนะครับผมนะฮะ ประมาณนั้นประมาณนั้น ตรงขอบด้านซ้ายนะครับผมนะฮะเวลาขุดนี่เหมือนมันโดนอะไรสักอย่างมันเด้งนะครับผมนะไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่นะ แต่ว่าเกม Farming ก็ทำได้ดีทุกคนนะมันมีลูกเล่นหลายอย่างครับผมนะฮะ ขุดดินนะครับผมนะฮะ เกี่ยวข้าวนะฮะตัดอ้อยเนาะ มันทำให้เกมตัวนี้มีเสน่ห์นะครับผมนะฮะแล้วก็มีอะไรที่ ทำได้เยอะทุกคนนะฮะก็ถ้าจะเล่นเกมนี้ให้สนุกนะฮะต้องทำมอดเป็นนะทุกคนนะฮะ เราจะได้สร้างรถตัวเองนะฮะลงในเกมนั่นเองเนาะ ใครที่นะครับผมนะฮะแบบว่าอยากลองปั้นนะครับผมนะก็ น้าป๊อปได้เปิดช่องหนึ่งนะครับผมนะฮะเป็น ช่องสอนปั้นโมเดลนะครับผมนะฮะ ก็ลองไปติดตามแล้วก็ทำตาม คลิปได้เลยนะครับผมนะฮะก็อยากให้ทำแบบไหนก็คอมเมนต์ ใต้คลิปหน่อยนะครับผมนะ ก็คอมเมนต์ให้ตรงกับคลิปนะทุกคนนะฮะ <laughs> บางคนนี่ คลิปนี่เป็นเรื่องอื่นนะครับผมแล้วก็เราไปถามอีกเรื่องหนึ่งนะฮะผมไม่รู้จะตอบยังไงเลยนะ อีกคลิปก็เล่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมนะแต่ว่าคำถามนี่ไม่เกี่ยวกับคลิปเลยนะ ผมก็ไม่เข้าใจนะบางคนนะ ถ้าจะถามแบบว่าไม่เกี่ยวกับคลิปนะฮะก็ ติดต่อมาทางแชทดีกว่านะคนเนาะ จะได้ตอบได้ตรงคำถามนะครับผมนะประมาณนั้นเนาะนะทุกคนนะฝากด้วยแล้วกันเนาะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปทุกคนนะก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมนะใครที่เข้ามาใหม่ก็ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะฮะ นะครับผมนะฮะกับช่องน้าป๊อปนะฮะแล้วก็ชื่นชอบแบบไหนอยากชมแบบไหนก็ คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะฮะ ก็ให้ทีมงานขุดไปเรื่อยนะครับผมนะฮะ ก็จะใช้เวลาค่อนข้าง เยอะพอสมควรนะครับผมนะโอเคครับผมลาไปก่อนเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ